รายงานผลการดำเนินโครงการ การพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านปูแป้ ตั้งอยู่เลขที่ 166 หมู่ที่ 3 ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นำโดย ผู้อำนวยการสาคร สิทธิพรจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปูแป้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ตามที่โรงเรียนบ้านปูแป้ ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลักษณะพิเศษ หรือโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ทางโรงเรียนบ้านปูแป้ ได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นเร่งด่วน ในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพทักษะการอ่านภาษาไทย โรงเรียนบ้านปูแป้ ได้ศึกษาเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นทางด้านภาษาไทยของนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ อยู่ในเขตพื้นที่สูงและถิ่นทุรกันดารที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ ดังนั้น การอ่าน การเขียนภาษาไทยในโรงเรียน ซึ่งมีความสำคัญและมีความยาก ครูผู้สอนได้เห็นความสำคัญของการอ่าน การเขียนของนักเรียน อีกทั้งยังเห็นถึงปัญหาในด้านภาษาของนักเรียน โรงเรียนบ้านปูแป้ จึงคิดสร้างสื่อนวัตกรรม แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียน เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเสริมสร้างและพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ต่อไป วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการ 1. เพื่อพัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาในการแก้ปัญหาด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียนอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาการแก้ปัญหาด้านการอ่านและการเขียน และ 3. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ผลการทดสอบระดับชาติในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป้าหมายในการจัดทำโครงการเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านปูแป้ได้เรียนรู้การอ่าน การเขียนภาษาไทยจากสื่อต่างๆ ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น และครูผู้สอนสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาการแก้ปัญหาด้านการอ่านและการเขียน ตลอดจนมีกระบวนการวัดผลและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมตามวัยของผู้เรียน ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล ได้รับการพัฒนาทักษะความสามารถในการอ่านหนังสือที่มีภาพประกอบ คำศัพท์ง่ายๆ พยัญชนะสระในภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากเกมต่างๆ เช่น ลูกเต๋า วงล้อฝึกอ่านคำและประโยค ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากบัตรคำบอร์ดเกม เช่น ผจญภัยในสวนคำ กับสระเปลี่ยนรูป สระลดรูป ปิ่นโตไตรยางศ์ อักษรสามหมู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากเกมและบัตรคำ เช่น ชาบูสระน่ารู้ หนูแยกได้ กล่องลับ อักษรสามหมู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากเกม เช่น ตะกร้าผลไม้มาตราตัวสะกด คุกกี้คำเป็นคำตาย ไม้หนีบคำพ้องรูป พ้องเสียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากเกมและบัตรคำ เช่น เกมเศรษฐีสำนวนไทย อูโน่ภาษาถิ่น บิงโก คำราชาศัพท์ และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สร้างสื่อการเรียนรู้คำพื้นฐานจากเกมและบัตรคำ เช่น ปิ้งย่างคำสุภาพ บัตรคำ คำที่มีตัวการันต์ กระถางอักษรย่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่น การอ่านข่าวและสารานุกรม เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการค้นคว้าจากสื่อเทคโนโลยีและสื่อในห้องสมุด ฝึกความรับผิดชอบ ฝึกความกล้าแสดงออกและการพูดต่อหน้าผู้อื่น และฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดี กิจกรรมแม่แม่รู้ หนูอ่านได้ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ทบทวนเนื้อหาที่เรียนจากการอ่านหนังสือ และได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ผลการดำเนินโครงการ หลังจากการดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพทักษะการอ่านภาษาไทย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปูแป้ บรรลุเป้าหมายของโครงการ คือ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านปูแป้ มีการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยเพิ่มขึ้น กล้าแสดงออกในการใช้ภาษาในการสื่อสาร สามารถอ่านคำพื้นฐานของโรงเรียนพื้นที่สูงตามระดับชั้นได้ดี จึงทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้มากขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านปูแป้ ได้บูรณาการความรู้ต่างๆ ที่มีมาใช้ในการพัฒนาด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียน คณะครูได้ปฏิบัติงานตามจรรยาบรรณวิชาชีพของครูอย่างเต็มศักยภาพและเต็มความสามารถ เพื่อให้นักเรียนมีผลการอ่านที่ดีมากยิ่งขึ้น